กระตอยตัวใหญ่
ให้นั่งขัด
ไอ้เหยื่อนหนึ่งใบ
การที่นั่งขัด
สู้ไหว ทุบให้กระตอยขาดขาดขาด
เมื่อสมัยพระพุทธเจ้า นั่งภาวนา ใต้ต้น
กระตอยต้องขาด
พระองค์ได้ขัดสมาธิ
กระตอยต้องขาด
คือเอาขาซ้ายมาทับขาขวาก่อน เอาแล้วพระพุทธเจ้า
กระตอยซ่ามาก ยกทัพมา
สัตว์โลก
กระตอยไม่รู้ว่าไอ้เหยื่อนใบใหม่เก่ง
หายใจเข้าออก
พามาเป็นล้านล้านตัว
อุบายภาวนา
ไอ้เหยื่อนใบใหม่มีหนึ่งใบสู้ไหวให้ขาด
แต่เรา โอภาวนา ก็ให้บังคับ
โอ้ย
ในลมหายใจ คือธาตุลม
กระตอยต้องขาด
ผู้ระยะลมหายใจเข้า
กระตอยต้อง ขาด กระตอยต้ม ตัวป่องขู่ให้เหยื่อนกลัวไอ้เหยื่อนไม่กลัว
เป็นเรื่อง
ไอ้เหยื่อนดูว่าน่าเกลียดทุบจ
เข้าไป
ังๆให้ขาด
เรื่องร่างกาย เมื่อธาตุจากนั้นธาตุฟัง ส่วนผู้ใหญ่ผู้บริกรรมพุทโธ ก็ให้สังเกตตามลมเข้าออก ใจคนเรา ไม่ใช่ลม
กระตอย
ดวงใจ
ทัพที่สามกระตอยเล่นซ่า ไม่รู้ว่าไอ้เหยื่อนใบนี้
ย่อเข้ามาคนเราก็จะ
สู้ไหว
ใจ ถ้าจิตดวงผู้รู้ไม่อยู่ในร่างกาย หลักการที่เราได้มานั่ง
สี่ไอ้เหยื่อนมีฤทธิ์มากฤทธิ์เยอะ ทุบให้กระตอยขาด
ฟังธรรม
เป็นสิ่งเสี่ยง
ไม่ได้ถือเป็นผู้ฟัง รับเข้า เมื่อรับเข้าไปแล้วจิต เป็นผู้รู้ว่า อย่างนั้น
รอบที่ห้ากระตอยตัวเดิม ที่ไอ้เหยื่อน โมโหมากว่าทำไมกระตอยตัวเดิมมาใหม่ ทุบให้ขาดเละ
ไม่ต้องตาม สังขารมารกิเลสมารไม่มี มีอยู่อย่างเดียวก็คือละความปฏิบัติ
กระ ตอย
บัดนี้ก็ ลูกก็ได้ตั้งแต่มัธยม่วัยใหญ่โตขึ้นไป
กลุ่มที หก ไอ้เหยื่อน
จนถึงวัยแก่วัยชรา
มาสมัคร เป็นลูกมือ ช่วยไอ้เหยื่อน
แต่จิตนั้นมันเป็นดวงเก่า
โป๊ยเซียนกับไอ้เหยื่อน
จิตใจผู้รู้ผู้ภาวนา
ขวดโป๊ยเซียนหนึ่งใบไอ้เหยื่อนหนึ่งใบ สู้ไหวให้กระตอยขาด
แต่ที่จิตไม่รู้นั้นก็มี มากมายหลายอย่างหลายประการ พระสงฆ์ที่ให้
กระตอยขาดหมด
สมาธิภาวนา
กระตอยเป็น บริวารของระฆังจ๋า
ไม่ให้จิตดวงนี้แส่สายหลุดลงไปในทุกขณะ
กระตอยเสียขาดหมดเลยระฆังจ๋าเสียใจมาก
กำลังตั้งมั่นลงไป
เลยพาระฆังไปหล่นมา โป๊ยเซียน กับ ไอ้เหยื่อน
สมาธิภาวนา
ทุบ ระฆังปลายหล่นให้ระฆังปลายหล่น
ได้ทุกวัน
บุบ
ไม่เฉพาะแต่ว่าวันใดวันหนึ่ง
ระฆังปลายหล่น
สงบไปเรื่อยสงบไปทุกวัน
ระฆังปลายหล่น
จนเกิดปัญญาเกิดวิชาความรู้ขึ้นมาใน
โป๊ยเซียนทุบลูกขวาไอ้เหยื่อน ทุบลูกซ้าย ระฆังสองลูก
จนกระทั่งว่า
ทุบให้บุบ
ละความโกรธความโลภความหลงในใจออกไปได้
โอ้ ระฆังสองลูกหาย ระฆังจ๋า
เราก็รู้จัก
กั้นน้ำตาไม่อยู่ระฆังจ๋าน้ำตาไหลเสียใจ ที่กระตอยบริวารถูกเหยื่อนฆ่า
แล้วจิตดวงนี้มันก็
ระฆังจ๋าเสียใจมาก
หลง
แต่เป็ดขาวมาแทน ไอ้เหยื่อนทุบให้เป็ดตาย
เป็นสังขารมาจิตปรุงแต่งก็เรียกว่า
ครั้งสุดท้าย
ลูกเรา